สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุขผู้สุขคนพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ได้พี่น้องเด้อตามประเทศในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเนาะ มาพบมาพอคือเก่าครับบ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิพากิน ขนมเส้นพี่น้อง ภาษาบ้านเฮากับกินข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะข้าวปุ้นมื้อนี้พี่น้อง แต่แซ่บอยู่เด้อพี่น้องข้าวปุ้น น้ำยาไก่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายโพดพี่น้องผมว่าแฟนผมว่าผมเฮ็ดมาให้หลายพุ่นละวันนี้ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยาไก่ นี่ละมองเก้าแหละมองเก้าพี่น้องเอ้ยมันจะมีมองเดียวเนี่ยที่ผมเฮ็ดได้ บ้านผม ย่ำ ย่ำเศร้าก็จะอยู่หมองนี้แหละครับ สวยๆเศร้าๆก็อยู่หมองนี้หมองอื่นบ่มีนะครับมันแดด มาพี่น้องมามื้อนี้ผักหลายเด้อพี่น้องเด้อโอ้เต็มสวนนะครับมาเบิดสวนเลยมื้อนี้ เบิดตู้เย็นเลยไปใส่เนาะเนาะพี่น้องเอาไว้นี่เนาะเห็นบ่เนาะ จังยีใส่เอาเนาะพี่น้อง น้ำหน่อยไหมพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา น้ำ มันเลยได้หน่อย ภายในจะซื้อหลายๆเนาะมาหลายเติบเลยพี่น้อง ส่งกันเด้อครับผมว่ามันบ่เผ็ดแน่นอนเลยนี่ ขอเติมนิดหน่อยพี่น้องเนาะ ขอเติมนิดหน่อยพี่น้อง เติมมาพริกกันเด้อ กินได้บ่เนาะ
Oh no!
ได้อยู่เลยแม่เนาะพี่น้อง เผ็ดบ่พี่น้องเอาอีกหน่อย โอเค ลงตัวบัดนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งใดก็ได้ ทั้งไก่ทั้งไก่ มาพี่น้องมา กินแต่เนื้อแต่ไข่หลาย กินเส้นกินหยังน้ำกูเพิ่นเนี่ยนี่หยังได้นะ มาพี่น้องเนาะ เห็นมันกินนี่เป็นแต่เสียบเลยพี่น้องผมก็มักอยู่เลยขอปุ่น ขนมเส้นก็ได้ โอ้น้ำไหมหน่อยเถอะพี่น้อง มามาพี่น้องมา ผักหลายๆมานี่ โซยโซยก่อนกันแรก อืม ได้อยู่พี่น้องมามามานี่ มา หยำยัง โอ้คำแรกก็คือสิ จวดจัดแต่นอนเนาะ มาพี่น้องมามามา โอ้น้ำมันหน่อยพี่น้อง อืม คนก่อนพี่น้อง เบิดบ่ล่ะพี่น้อง ผักหลายเพิ่ม อืม ผักนะ หลาย โดนแล้วครับบ่ได้กินข้าวปุ้น อืม ตำเติมมันก็จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พอกันบ่เนี่ยมั้งเนี่ย อืม แซ่บ คือกอพี่น้อง หมักดินฟ้าก็ยังอยู่เปียง กินเบิดละอาม่านอยู่นี่ล่ะ ผัก หืม อืม อืม หมดกันขา กินกินน้ำเบาน้ำเนาะพี่น้องเนาะมันจะมันจะตายผมครับกินบ่บ่เนี่ยโอ้ย มันบ่แม่นเนี่ยมันบ่เป็นแนวครับพี่น้อง ไม่ใช่แนวผม
Okay. Yeah.
อืม ผักอ่อมอยู่พี่น้องจะกินหยัง ลูกไก่ เอา มันก็บ่กรอบพี่น้อง แต่ก็มันกรอบกรอบเลย อืม รวมไม่กินก็แซ่บด้วยพี่น้องเลย ลองดูแล้วไม่กินก็ได้นั่นเลยที่ได้กิน มันมากินนี่ก็กดไลค์นะพี่น้องเด้อ อันจะใช่กับกดแชร์นะกันเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการให้การทำเนาะพี่น้องเนาะ กดซับตะไคร้กดกระดิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา ต่อเฮา อืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อืม อืม อยากไก่พี่น้อง มันมุนปวดไก่มัน สองมือพี่น้อง กินมาเบิ่งยัง อืม อืม กระเทียมแม่พี่น้องก็เผ็ดเลย อืมกระเทียมไหมเฮ้ย มุนบดเนาะพี่น้องเนาะ สับมุนบดแฟนผมแม่ เนี่ยกินง่ายเพิ่นว่าซั่นแม่ เพิ่นว่า อืม คือมือเพิ่นกรอบกรอบดีพี่น้องมื้อนี้เป็นหยังเพิ่นบ่กรอบมื้อนี้ ซื้อมาใหม่เด้อนี่ ทำหลามยังกรอบ ครับไรพี่น้องเด้อ บ่เบิดดอก บ่เบิดบ่เบิดพี่น้องย่อมย่อม พ่อพี่น้อง บ่เบิด อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะมันบ่เบิดอีหลีพี่น้องมันหลาย โอ้ย อิ่มนะพี่น้องเด้อบ่ไหวแล้วกินบ่เบิดดอกพี่น้อง <coughs> เอาบัดนี้ก็สิได้เศร้าแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ด หยังสู่กินอีกตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ข้าวปุ้นนี่ บ่ได้กินโดนนะครับอยากกินลองเบิ่ง แต่ก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่ากระสุนอย่างง่วงบ่เดือพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเนื้องัวแซ่บอยู่แซ่บกว่า ต้องก็กินตามซ้ำนี่แหละครับลองเบิ่งเนี่ยบ่ได้กินโดนแล้วก็คิดอยาก สำหรับมื้อนี้สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็ว่าค่อยวางสั่นไหมพี่น้อง อู้อิ่มตรวจที่ครับพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ